สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ จะมาผ่าน PF แต่ผมจะไม่ใช้ Saber E หก เพราะว่ามันจะง่ายเกินไปนะ challenge ตัวเอง บอกเลยคลิปนี้จะไม่มีการใช้ Saber อย่างเด็ดขาด เรามาดูคนอื่นเขาผ่านด่านกันว่าใช้ตัวอะไรเออมีไพนอนแคตเตอลิสไม่มีอ่ะไพนอนแคตเตอลิสหรือไฮยาซีนเฮอร์ต้าก็ไม่มีไพนอนแคทเฮอร์ต้าแคทไม่แต่ตัวที่กูไม่มี เพราะฉะนั้นเรามาคิดกันดีกว่าว่าเราจะใช้ตัวอะไรกันใน ไอ ดี ของผมนะนะ อืม มีเยอะจนเลือกไม่ได้เลย ห้องแรกแพ้ไฟกับน้ำแข็ง ส่วนห้องล่างเอ่อแพ้น้ำแข็งแต่ไม่แพ้ไฟ แพ้ไฟฟ้า อืม ห้องแรกใช้ไฟฟ้าได้มั้ง ไฟไฟที่โด อือหือ ดูจากทีมแล้วหกหมื่นนี่ฝันฝันให้ไกลแล้วไปไม่ถึงแน่นอน ไม่เอาตัวอะไรดีวะ หรือจริงๆแล้วว่าใช้ไฟไฟแต่ฮิเบโกะมันก็ได้แหละแต่ เอาแบบ no sustain อะไรอย่างนี้ ก็ใส่ไฟเยอะไฟ แล้วก็ภาวนาว่าขอให้ได้สักสามหมื่นหรือสองหมื่นสองหมื่นห้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้องล่างก็ให้ตัวอื่นแบกแล้วตัวอะไรดีล่ะแพ้น้ำแข็งเหรอยำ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 ไปเลยอีเวอร์ไนท์อีเวอร์ไนท์กับเพอร์ต้า ไปเลยบอกเลยว่านี้น่าจะเจ๋งจ้าบอ้าวแม่งล้างกูหมดเลย ไหนไฟฟ้าใช้อะไรดีคือตอโถมใช้ท่าไม่ตายเวลาเทือก damage เพิ่มขึ้นเดี๋ยวกูเป็นซูเปอร์ทำลายล้างไปช่วงนรกกระโถความเร็วทั้งหมดยี่สิบโอเค เพิ่มความเร็วจ่ายได้การสามเสียใจเดี๋ยวนี้ ไม่ buff ซีม super break แล้วส่วนนี้ก็มาทำให้ตายทั้งหมดสร้าง damage เพิ่มขึ้น อันนี้ของสร้างฐานะดีก็อันแรกหรืออันที่สองก็ได้เอ้ยอันที่สามก็ได้อันสามเพิ่มความเร็วอ่ะมันได้หมดเลยก็ความเร็วก็น่าจะดีนะเอาความเร็วดีกว่า ดูทรงแล้วเราน่าจะมีมีภาพ ถ้าเกิดว่าทีมแรก ได้สักสองหมื่นห้าทีมสองน่าจะแบกอยู่ โอเค เริ่มมาเริ่มกันเลยดีกว่าปะ Argenti แกไม่รอดแน่อุ้ยกระตุกโอ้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  my พี ซี ไอเกียมามาละแหม
燃やし尽くせ。
เอ็มโพเลียจะทำ
鳴り響
โน้ตบุ๊กผมแหลกกระจุย
根は巡る。お会いしたことが
no sustain ไหวหรือเปล่าก่อนก่อนมัน no sustain ไหวอะ
心を一つに。
โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก
研究の価値あり。
แต่ตัวธนูมันเริ่มก่อน
ふっ。命のいずれ
ถ้าไหวก็เอิม
風に吹き落とされる。
ใส่ทั้งเหิง โอ้โหโอ้โห ว่าไม่ไหววะ ตูว่าไม่ไหววะ
逃がさないわ。
นีกาซาไน นีกาซาไน
逃がさないわ。逃がさないわ。
โอ้ย บ่อยเนี่ย
まだ分かって人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
ขาดอีกสองสแต็ก โอเค ตู้ นีกาซานาย
逃がさないわ。
ข้อมีภาพ
全てが
หรือเปล่านะ
燃え尽きるまで。生きるために。
ตัวซ้ายตายโอเค
逃がさないわ。
อุ้ย ไว้ไฟอีสองเนี่ยนะ
燃やし尽くす。
逃がさないわ。
楽しいですか？
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
過去は歌、再び舞いましょう。
จะผ่านเป็ดแรกไปได้ เป็ดสองไหวหรือเปล่า โอ้โอ้โหโอ้โห my พี ซี โอ้ my พี ซี โอ้ my พี ซี
分かってないのね。
แล้วแล้วกูเปิดทีมดอทได้มันจะขนาดไหนวะเนี่ย
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
ไหวซิวไหวชิว
きっと竜さん。これはただの戦いじゃない。
อย่างนี้ไปเลยดีกว่า ก็
逃がさないわ。
มีกาซาไน
逃がさないわ。
優美な身構えですね。はっ。
逃がさないわ。ちゃんと直さないと。
อันนี้ก็ได้ได้พรสวรรค์ฮิมโกสองรอบ
逃がさないわ。
お会いしたことが
อ๋อแต่มันไม่ ผมไม่ยิงต่อว่า
長無
逃がさないわ。
โอเคตายหมด
まだ分かってない。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
ขาดคะแนนอีกหมื่นนึง ทีมล่างน่าจะแบกไหวแหละ
逃がさないわ。
อืม
生きるために。
逃がさないわ。
ก็จึงเรากว่าเอาไว้ไฟตีบอสไปเลยวะ ตึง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  ตึง
やっ、逃がさないわ。
根は巡る。命の葉、いずれ風に吹き落とされる。 Firefly four in position。燃やし尽くす。
ลองตีบอส เออ น่าจะเอาไว้ไฟตีบอสอะมันได้
逃がさないわ。
damage เยอะ
心を一つに。
เบรกไปอย่าฟื้น
戦闘は設計みたいなものよ。ふっふっはっ。
ตายปะสองตัว โอเค ตาย
まだ分かって人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
เบรกไปอีกรอบไหม อุ้ยเฮียไม่มีแต้ม skill ชิปเละ ชิปเลว
逃がさないわ。
เอาแล้วชิบหายฉายวันนี้
生命は呼吸するだけではない。はっ。
身にまとわりつけ、私は
手加減はなしです。
ชิบหายฉายวันนี้ทุก
超
ちゃんと直さないと。ふっふっやっ。
คน กูขาดนิดเดียว โอ้โถเอ้ย
研究の価値あり。ふっ。
เออ โอ้โหไม่ตีไปเออตีไฟไฟหนึ่งครั้งแต่มันไม่เต็มมันขาดเท่าไหร่วะนะ นิดนึงอ่ะนิดนึงแล้วมันขาดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ my god กูอยากตายว่ะ ขาดหนึ่งแบบหนึ่ง ไอ้เหี้ย
竜さん、過去は再び舞いましょう。
รีบใช้ไปหรือเปล่าเนี่ย
逃がさないわ。
โอ้โหดอดแรงจังกับพี่ชาย
ふっふっはっ、逃がさないわ。
戦闘準備完了。
すべてが
มาแล้ว
燃え尽きるまで。
จุดเพลิงเพลิงเผาเผาเลย
燃やし尽くす。
逃がさないわ。
ดูทรงน่าจะได้เนี่ย
生きるために
ตึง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 
逃がさないわ。
優美な身構えです。本質は同じ。命のいずれ風に吹き落とされる。お会いしたこと
โหจะตายหมดทั้งทีมแล้ว
心を一つに。
まだ分かって人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。燃やし尽くす。
ขอคะแนนเยอะกว่านี้ได้ไหม โอ้โหโดนดอทอยากอะไรวะเนี่ย ดอทหมดยัง มีลมเฉือนหนึ่ง turn ตายแน่นอน turn หน้าไม่ต้องห่วง
やっ
อู้นี่โอ้โหชิบหายไม่น่าฆ่าเลยเฮ้ย
生きるために。
บายบาย บายบายเทียงเทียงหยุนแทงหยุน
燃やし尽くす。
เราจดจำนาย สองหมื่นหก โอ้ยหมด turn พอดี สองหมื่นหกขาดอีกสามหมื่นสาม นี่สามหมื่นสี่สิ อีเวอร์ไนท์แบกไหวหรือไม่
いい子にしてね。
パーツアップグレード。
デジャブ。
よく見とけ。
มาดูกันเลยว่ามาเลน Nikador
これが以心伝心。頼むよ。
よく見せてくれ。
อืม ตีธรรมดาไป ไม่ต้องคิดมากอันนี้มี sustain
大丈夫。夜が来た。
ไดโจวุ
し、おやすみ。
くるくる。
โอ้ดูทรงแบกไหวชัวร์เนี่ย โอ้โหไป พี ซี
楽しんで。起きて。
ไปอย่างรวดเร็ว
私をし不可能はない。
ทรงน่าจะ easy แล้วแหละ
くるりんと、私が公表焼きのダイヤモンドあげるね。ふっふっ、くるくる。
กุโรลิง กลือกลือ กลือกลือ
私がやる。
โอเค ผ่านเปลี่ยนดีไปแล้ว มาเลยพี่เบิ้ม
すぐおとなしもっとね。さよなら。
くるりん。
ดูจาก damage ก็น่าจะไหวละมั้ง
お仕置きされたいのか？さあ、存分に味わえ。
な、これが以心伝心。
ดึง
焦らない。
出番だよ。
โอเค
大丈夫。
อันตีไปทันด้วย
夜が来た。し、おやすみ。
ล้านสองไปเนาะเนาะ
くるくる
起きて。
くるりん。
หลูหลูลิง
私を信不可能はない。
くるくる。私が誰こんな大きなダイヤモンドあげるね。
この程度か。飲め。
今度お返ししてあげる。
はっと。
หมื่นแปด
いい夢が見れるよ。
กับอีกสองไซเคิล ทำไมกูทำไมกูรู้สึกมันไม่มีหวังวะ
楽しんで。さよなら。
くるりん。
私がやる。できるよ。
よく見せてくれ。さあ、存分に味わえ。
ไปต่อทีละนิดเต็มได้ยังโอเค
おふもてなして。
私をし不可能はない。
起きて。
อันติก็ยังขาดนิดนึง
いった。
เหลือหนึ่งไซเคิลกับอีกหมื่นหมื่นสี่ร้อย
少し休め。
今度お返ししてあげる。
ตีเอเวอร์ไนท์สักรอบได้ไหมขอร้อง
壊れないよ。私が誰こんな大きなダイヤモンド
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องอันติ
あげるね。
เออตาก็ได้ดูหว่าคุ้มไหมเนี่ย
いい夢出番だよ。夜が来た。し、おやすみ。
ขาดหมื่นหนึ่ง
さよなら。
ไหวเถอะ
これが以心伝心。
ไหวเถอะนะ
焦らない。
ไม่อยากรี
楽しんで。起きて。
ตูม
くるりん。
お仕置きされたいのか？飲め。
今度お返ししてあげる。
せさあ、存分に味わえ。
感謝してね。はっと。
เออหรือว่าจริงๆเฮิร์ต
私をし不可能は
เฮอร์ต้าเปลี่ยนเป็นซันเดย์
くるくる
もてなして。大丈夫。夜が来た。し、おやすみ。
เอ
くるり
ไหวไปดิอ่ะ
ん。できるよ。
さよなら。
ไซโยดาระตุ๊บ ขาดนิดเดียวอ่ะ
自信があるみたい。
ดูตรงแล้วจะไม่ครบ เข้าใจ
もっとね。起きて。
自信があるみたいだ。
ก็ควรรีไหม
お仕置きされたいのか？少し休め。
今度はお返ししてあげる。
เอเวอร์ไนท์ไปไซเคิลนู้นแล้วอ่ะมาไม่ได้แล้ว
私を不可能はない。それじゃあダメだよ。ふっふっくるくる。
เหลือควันสี่ร้อยเต็ม จบกัน
そんなに焦らなくても大丈夫。
จบกัน
私が誰がこんな大きなダイヤモンド
สามสามพันสี่เต็ม
あげるね。
เฮ้ยสี่พันสี่แต้ม สี่พันสี่ร้อย นี่ไง โอโน เศร้าใจ ผมบอกเลยนะ ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วผมจะไม่ใช้ Saber ผมจะรีจนกว่าผมจะได้อุดมการณ์ของผมไม่มีสั่นคลอนแน่นอนเอกกิซูกาลิเบอร์
は星の希望。
easy.